อุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลกต่างขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ความทนทานและสมรรถนะแต่มีเพียงไม่กี่คันที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อผสมผสานระหว่างความหรูหราสำหรับผู้ใช้ทั่วไปกับความแข็งแกร่งในระดับการใช้งานทางทหารและดีไซน์ล้ำอนาคต วันนี้เราจะพามารีวิวรถที่สามารถเบลอเส้นแบ่งระหว่าง SUV ทั่วไปกับรถหุ้มเกราะเชิงยุทธวิธีได้อย่างสมบูรณ์แบบ รถคันนี้คือ Armoy Military SUV 2026 หรือที่รู้จักกันในชื่อ Thai Rung TR Transformer II 1ในรถที่น่าสนใจที่สุดแห่งยุคใหม่ของยานยนต์ ถูกออกแบบโดยได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีทางทหาร วิศวกรรมที่สร้างขึ้นมาเพื่อผู้ที่ต้องการการปกป้องขั้นสูง ภาพลักษณ์ที่ทรงพลังและสเปคที่ล้ำยุคมันไม่ใช่แค่ SUV ทั่วไปบนท้องถนน แต่คือป้อมปราการเคลื่อนที่ที่ออกแบบมาเพื่ออนาคต เมื่อมองภายนอกสิ่งแรกที่เห็นคือการออกแบบอันโดดเด่น โทนสีเบจหุ้มเกราะที่เข้ากับเส้นสายทรงเหลี่ยมแข็งแรงทำให้รถคันนี้มีบุคลิกที่ยากจะละสายตา ตัวถังทรงเหลี่ยมได้รับการออกแบบมาเพื่อเพิ่มความทนทานพร้อมกับภาพลักษณ์ที่ทรงอำนาจ ล้อออฟโรดสีดำขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความมั่นใจทั้งบนถนนเมืองและเส้นทางทุรกันดาร ด้านหน้ามาพร้อมกันชนหนักสไตล์ยุทธวิธี กระจังหน้าที่บ่งบอกถึงความดุดัน และไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบที่ทะลุความมืดได้อย่างง่ายดาย ไฟไซเรนบนหลังคาและประตูเสริมเกราะด้านข้างทำให้ SUV คันนี้มีความรู้สึกแบบยานเกราะเต็มรูปแบบ ทุกมุมมองสะท้อนถึงศักยภาพและความปลอดภัย เหมาะทั้งสำหรับหน่วยงานด้านความมั่นคงและผู้หลงใหลในยานยนต์ที่ไม่ธรรมดา ด้านท้ายยังคงสไตล์เกราะยุทธวิธีไว้อย่างครบถ้วน พื้นผิวตัวถังเรียบแข็งแรงพร้อมยางอะไหล่ที่ติดตั้งด้านหลังอย่างลงตัว ไฟท้ายเลดถูกฝังไว้อย่างประณีตเข้ากับดีไซน์สมัยใหม่ รายละเอียดของผิวด้านและเงามันวางคู่กันอย่างมีรสนิยมเพิ่มความล้ำยุค ขนาดตัวรถที่กว้างและยาวสร้างความมั่นคงในทุกการขับเคลื่อน พร้อมระยะยกสูงที่ทำให้ผ่านทุกเส้นทางได้อย่างมั่นใจ งานประกอบยังคงรักษาความรู้สึกระดับพรีเมียม แม้ภาพรวอมัจะดูแข็งแรงดุดันแบบยานเกราะ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารเรื่องราวยิ่งน่าสนใจมากขึ้นภายในไม่ได้แข็งกร้าวเหมือนภายนอก แต่กลับต้อนรับด้วยความหรูหราเทคโนโลยีดิจิทัลและสัมผัสที่ทันสมัยเบาะนั่งบุด้วยวัสดุคุณภาพสูงออกแบบมาเพื่อความสบายในการเดินทางไกล แผงคอนโซลเต็มไปด้วยจอดิจิทัลที่แสดงระบบนำทาง ข้อมูลสมรรถนะและความบันเทิงในจอเดียวพวงมาลัยให้ความรู้สึกแข็งแรงในมือแต่ควบคุมง่ายและทันสมัย แสงไฟแอมเบียนภายในห้องโดยสารช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและหรูหรา จึงไม่ใช่เพียงยานเกราะจากภายนอก แต่คือห้องโดยสารพรีเมียมจากภายใน ใต้ฝากระโปรง Armoy Military SUV 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาให้รองรับน้ำหนักเสริมเกราะโดยไม่สูญเสียความเร็วหรือความทนทาน ระบบช่วงล่างถูกออกแบบเพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลทั้งในเมืองและเส้นทางสมบุกสมบัน เครื่องยนต์ให้ทั้งแรงม้าและแรงบิดที่สมดุล ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ชื่นชอบสมรรถนะและผู้ใช้งานจริง ระบบเกียร์ได้รับการปรับจูนให้เปลี่ยนจังหวะนุ่มนวลและส่งกำลังอย่างมั่นคงในทุกสภาพเส้นทาง ขับเคลื่อน 4 ล้อเต็มรูปแบบช่วยให้ฝ่าโคลนทรายกรวดหรือเนินชันได้อย่างมั่นใจความปลอดภัยเสริมด้วยระบบเบรกอัจฉริยะ ควบคุมเสถียรภาพ และผู้ช่วยคนขับขั้นสูง จุดเด่นอีกประการคือความยืดหยุ่น รถรุ่นนี้มีทั้งเวอร์ชั่นสำหรับพลเรือนและเวอร์ชั่นยุทธวิธี เวอร์ชั่นพลเรือนเน้นความหรูหราและดีไซน์หุ้มเกราะ ส่วนเวอร์ชันยุทธวิธีเสริมระบบป้องกันเต็มรูปแบบ ไฟไซเรน และการป้องกันระดับสูงแต่ไม่ว่าจะเวอร์ชันไหนต่างมี DNA ของความแข็งแกร่งและดีไซน์อนาคตเหมือนกัน แม้จะเป็นยานเกราะแต่ยังคงความเป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ภายในกว้างขวางบรรทุกผู้โดยสารและสัมภาระได้มาก ประตูเปิดกว้างเพื่อความสะดวกในการขึ้นลง พื้นห้องโดยสารออกแบบให้เรียบเพื่อความโปร่งสบาย ระบบปรับอากาศอินโฟเทนเมนต์และการจัดวางเบาะที่ลงตัวทำให้การเดินทางสะดวกสบาย เบาะหลังสามารถพับเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกได้ตามความต้องการ แม้การประหยัดเชื้อเพลิงจะด้อยกว่า SUV ขนาดเล็กทั่วไปเพราะตัวถังหุ้มเกราะและเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง แต่สมดุลด้วยความปลอดภัยและภาพลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร อีกทั้งวิศวกรยังปรับแต่งเพื่อคงประสิทธิภาพในระดับที่ดีกว่าหลายคู่แข่ง ระบบกันสะเทือนถูกจูนให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความแข็งแรงออฟโรด แสดงให้เห็นว่ารถหุ้มเกราะก็ยังขับสนุกได้ Amoy Military SUV 2026 คือการผสมผสานระหว่างดีไซน์ล้ำยุค การใช้งานจริง และความทนทานเหนือระดับเป็นตัวแทนของยานยนต์อนาคตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผลงานจาก Thai Rung ยูเนียนคาร์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความคิดสร้างสรรค์ในการผลิตรถยนต์ แบรนด์นี้ได้แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์การขับเคลื่อนในอนาคตผ่านรถที่ตอบโจทย์ทั้งภาครัฐและผู้ใช้ทั่วไป สำหรับผู้ที่หลงใหลยานยนต์รถคันนี้ไม่ใช่เพียงพาหนะจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แต่คือการควบคุมถนนการปกป้องและการครอบครองชิ้นงานดีไซน์แห่งอนาคต บุคลิกที่ไม่ซ้ำใครทำให้มันโดดเด่น และวิศวกรรมที่รองรับทุกสถานการณ์ทำให้มันเป็นหนึ่งใน SUV ที่น่าจับตามองที่สุด ไม่ว่าจะมองในมุมดีไซน์สมรรถนะหรือการป้องกันรถคันนี้คือคำตอบทั้งหมด นี่คือรีวิวแบบละเอียดของ Amoy Military SUV 2026 โดย FH Auto Review ช่องของเรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ ฟีเจอร์และการใช้งานจริง หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้ และต้องการอัปเดตยานยนต์ที่น่าทึ่งมากขึ้น อย่าลืมกดติดตาม FH Auto Review และเข้าร่วมกับชุมชนคนรักรถของเรา